เป็นไง จำไหม
สวัสดีจ้าพี่น้อง ลองชิมลองชิมตาหน่อยเฮ็ดมาให้กิน
ต้องย่างใจเย็นๆแม่คือบ่หั่นเป็นซีกซีกเลย
ซี่บ่พ่อ
ครับ ปาดไปเลยครับ
แม่จับแฮนเลยเด้อ
จับแฮนเลย โอ้โห ไม่ใช่สเต็กนะครับ แต่ทำแบบ ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง
ได้ยิน เพราะว่าอยู่ในบ้าน
ในบ้านครับผม ให้แพรวากินก่อนเพราะว่าต้องเอานี่นี่นอน
กินนอกบ้านบ่ได้เด้พี่น้อง
ยุ่งหลาย
ป๊าด
เป็นไง เธอหมักเองนะ ฉันไม่ได้หมักฉันรับหน้าที่ ย่างอย่างเดียว
ขอกินมือนะ
กินมือเลยน้ำจิ้มเป็นไงที่รัก
เดี๋ยว ยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มเลย
แห่นเลย มันจะได้อรรถรส
มัน
มันอ่อนไงซี่โครงอ่อนมันฟันไม่ดีด้วยโอ้ขอโทษขออภัยร้อนนะ <laughs> เวลิกูด
ยอด น้ำจิ้มก็แซ่บน้ำจิ้มก็แซ่บ
เป็นไง น้ำจิ้มแจ่วพ่อไม่ได้ทำน้ำจิ้มมะขามไม่มีเวลา เน่ๆกินไหม เน่ๆกินได้นะแม่ไม่ได้ใส่อะไร
แม่เอาให้
เป่าเป่าเป่าให้เน่ก่อน นิดนึง นิดนึงกินข้าวแล้วนะคะ
ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
จะ
กินข้าวแล้วพี่น้องเพียบก่อนเขา
ไปดูนะโอ้ยไม่กินไม่กินไม่ร้อนร้อนเหรอ
มันฮ้อน
ออกจากเตาใหม่ๆ การนี่แหละพี่น้องความสุขเล็กๆน้อยๆเฮ็ดให้ลูกให้เมียกิน ซี่โครงนี่ รอ210 บาทแต่หน่อยออก120นั่นนะ แปลว่าออก80 บาท <laughs> ถูกไหม ค่อยออก120แม่นบ่ แปลว่าอยากกินนะแต่ว่าเฮ็ดจังได เท่าว่าท่าน ก็เลยเฮ็ดให้กินว่านะ สะใจไปเลย
ออกคนละครึ่ง
ออกคนละครึ่ง กินลำบากไหม
ถามว่าผัวเมียบ่ใช้เงินกระเป๋าเดียวกันติกระเป๋าเดียวกันจ้ะ แต่ว่ายามกินหยังแพงๆก็ออก
หมูมันแพง แต่ก่อนโล100เนาะ ทุกวันนี้โล200กว่าบาทนะพี่น้องหมู
150ถ้ากินนะ เรียก เรียกเรียกแพ้ว่าเศรษฐีนะวันนี้
เจออวดรวย
เออปวด
อวดรวยหน่อย หนึ่งสองสามแฮนแฮนแฮน
เอิ้นไปว่าเศรษฐีแล้วพี่น้องมื้อนี้
210 บาท
แพงคือกันเด้อ บ่ค่อยกินแพงปานนี้จักเทื่อเด้อ
จิ้มน้ำจิ้มให้ผัวชื่นใจหน่อยสิจ้า น้ำจิ้มสุดยอดเลยนะคะ ตุ้ยตุ้ย ขอโทษขออภัยนำพี่น้อง แพรวาแข้วบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิกินบ่ได้อรรถรสเนาะ เพราะว่าเพิ่น
สิบ่ดูแซ่บ
เออ เพราะว่าแหนอีหยังมันก็ลำบากแม่นบ่ล่ะ มันบ่คือจั่ง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแข้วอยู่นะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ ก็เฮ็ด มันแหนบ่ได้ มันเคี่ยง เคี่ยงยางเคี่ยงหยังเพิ่น
มันสิหลุดออกมาทั้งแผง
สิได้ หยังก็
เนี่ยใช้ฟันปลอม
เออ
แซ่บบ่
แหนกินเลยครับ พวกนี้แซ่บ มีอีกนะครับ ตาหน่อยย่าง หอมๆ พี่เน่ก็กินได้ แต่พี่เน่กินข้าวแล้ว ข่อยสิลงคลิปอันนั้น ข่อยสิติดเด็กน้อย <laughs> ทารุณ เขาบ่ได้ทารุณเนาะ ลูกข่อยเล่นดินเอง บ่ได้ติดดอกนะ กิน มักป้อนดีๆ ต่อ เดี๋ยว <laughs> โอเคพี่น้อง ไปก่อนเนาะ มันสิโดนเนาะ แพรวา ให้แพรวากินข้าวแบบสไตล์เรา เราก็กิน เราสิซอยแหมพี่น้อง เราก็สิเอามีดตัดเอา ค่อยๆ กินของเรา <laughs> กินซ่าๆ นะ ถ้าเราเนี่ยเราก็
มันน่ากินเหรอ
มันกะ เดี๋ยวพี่น้องสิว่า เออ เราคือกินจั่งซั้นแหม เราค่อยๆ กินแหม กินคือหมา
คือหมาเห็นกระดูก
โอเค ไปก่อน สวัสดีครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ วาจาใดบ่สุภาพ อันใดบ่ถืกใจ
ขอโทษนะ
ขอโทษนำเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ